พระเครื่องทุกรุ่น ที่หลวงตาเมตตาสร้างขึ้นตามแนวทางของหลวงปู่ดู่นั้น นอกจากจะมีพุทธคุณสูงล้นในทุกด้านแล้ว พระเครื่องของท่าน ยังมีความพิเศษไม่เหมือนใครคือ สามารถนำองค์พระไปใช้กรรมเวลาสวดมนต์ทำสมาธิ เพื่อช่วยให้จิตเกิดความสงบได้ง่ายขึ้น สามารถดิ้นได้ พูดได้ ราวกับมีชีวิต และยังปรากฏมีพระธรรมธาตุเป็นแก้วใสขึ้นบนพระเครื่องของหลวงตาแทบทุกองค์ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผง เนื้อโลหะ แหวนรุ่นต่างๆ หรือแม้แต่เหรียญดวงโพธิญาณกำลังแผ่นดิน ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อโลหะที่เพิ่งสร้างได้ไม่นาน ก็ปรากฏว่า มีพระธรรมธาตุเสด็จขึ้นบนเหรียญเป็นจำนวนมากมายอีกด้วย